สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Mr Mon จะมาเล่นเกม Genshin ผมเล่นได้ประมาณเวลเวลตัวละครประมาณสามสิบแหละ แล้วก็เวลเวล rank ประมาณ เวลเก้า ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเกมนี้มันเกมอะไร เห็นพี่เขาเล่นไง เลยลองไปโหลดมา เนี่ย ไม่ทำอะไรเลย ผมว่า quest ผมก็ทำไม่ได้ดูดิ เนี่ย quest ใหม่ ผมอันนี้เป็น quest แบบน่าเบื่อเป็น quest เก่าๆผมอยากทำ quest ใหม่ๆเพื่อนบอกว่า ถ้าถ้าอยากเล่นด้วยกันได้ต้อง เล่นถึงเวลอะไรอะเวลสิบหก เนี่ยไม่อยู่อยู่ไงอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน เดี๋ยวนี้ผมจะมาเปิดกล่องไอ้ภารกิจนี้นะครับ นี่ตัวหลักผมยังโหดธาตุลม ภารกิจมันให้เปิดกล่องภายในสามสิบวิ ผมจะเปิดทันเปล่าไปดู ไม่ทันนะครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย ทำไมทำไมทำไม เราก็จะไปจุด teleport เราจะ warp ไปที่จุด teleport ก่อนนะครับ พอเราอยู่จุด teleport เราก็ไปหา เอ่อ เฮ้ย อะไรแดงๆวะ เราจะไปหาที่ทำ quest อยู่ฝั่งนู้น ใครเล่นเป็นก็คอมเมนต์นะครับ ผมแม่งเพิ่งหัดเล่นจริงๆ นี่ เรามา ทำภารกิจกัน รู้แต่ว่ามันทำเงี้ย โอ้ ไม่รู้จะทันเปล่า ไม่ทันนะครับ โอ้โห กูต้องไปจุด teleport ใหม่ เราจะแรกว่าจะเล่นกับพี่ พี่บอกต้องเวลถึงสิบหกก่อนถึงจะเล่นได้ กูแม่งเพิ่งเล่น โอ้โห ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร สอบด้วย ทำโปรเจกต์ด้วยไง ปีสามแล้วจะจบแล้ว ปีสามแล้วจะจบแล้ว เหลือเวลาอีกหกวิไม่รู้จะทันเปล่า ทันนะครับ โอ้ย ทัน เนี่ย พอเราเปิดกล่องเสร็จเราก็จะได้นะ เฮ้ย ไม่รู้จะไปทำอะไรดี แค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงผมจะไปสอบละ อันนี้ผมนั่งอัดคลิป ไม่เปื่อย ไม่มีอะไรทำ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ย ธาตุหิน ถ้าเกิด ถ้าเนี่ย ถ้าเจอตัวเงี้ย มันแปลว่าธาตุหินนะครับ เราต้อง เราต้องใช้ธาตุหินตีกับมัน มันถึงจะ มันถึงจะตายเร็ว เราเปิดกล่องไปเรื่อยๆ เนี่ย เห็นปะ มันมันตีเรา เราก็ตีมันคืนปุ๊บ ถ้าเกิดธาตุหินจะต้องใช้ธาตุหินตี ถ้าเกิดเราเจอธาตุไฟเงี้ย เราต้องใช้ธาตุลมตี เพราะอะไร เพราะไฟมันดับลมเลย แต่ธาตุหินอะ <coughs> ไม่มีตัวอะไรตีเข้าเลย เนี่ย มันตกลงละ เราไปหาที่เปิดกล่องอันใหม่ดีกว่า เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เราเจอเนี่ย เราเจอ เราเจอธาตุลมเนี่ย เราก็ธาตุลมตี อุ้ย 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 เล่น อุ้ย ใช่แล้ว ผมว่าเกมนี้มันสนุกเลยนะ ผมชอบนะแบบ ครั้งแรกที่สัมผัสอ่ะ โอ้โห กินไปขี้เหี้ย แต่โทรศัพท์ผมโหดไง โทรศัพท์ผมโหดไง ก็เลยแบบเล่นได้ เนี่ย ถ้าเป็นธาตุไฟใช่ปะ หุยอยู่กันสามตัวเลย ใช้ธาตุลมสลายม็อบ เนี่ย ตีมันเลย กระจาย นี่ถ้าเป็น เอ่อ เนี่ยถ้าเป็นดอกไม้เนี่ย เราก็ต้อง เราต้องใช้น้ำแข็งทำให้มันเย็นก่อน เราค่อยเก็บนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเราจะไปที่ไหนครับ เราก็วาร์ปไปจุด teleport จุดนั้น สมมติผมจะมาตรงนี้ ผมก็วาร์ปมาตรงนี้ แล้วกด teleport เป็นเกมที่ผมว่ามันดีเลยอะ เออ มันความความจุมันสี่จิก ถ้าเกิดโหลดแบบตัวเต็มอะ ประมาณ สิบเอ็ดจิกอะ เอ้ย เจ็ดจิกดิ แต่ถ้าในคอมอะ อันนี้ผมโหลดในโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ผมโหด ของเพื่อนผมแม่งโหลดมาเล่นไม่ได้เว้ย เมื่อกี้เราเห็นหมู มันดีอ่ะ เออ ต้นไม้ก็ปีนได้ ด้วยเนี่ย ขนาดไอ้พวกเนี้ยยังฟัน ฟันได้เลยดู นี่ ผมว้ามันเป็นตัวนี้ก็ได้ อันนี้เป็นธาตุไฟยิงธนู ดูดิ ฟิว ดูลูกธนูดิ โอ้นี่ อันนี้ธาตุธาตุหิน ดาบใหญ่ นี่ธาตุไฟธนู อันนี้ธาตุลมตัวรักผม ตัวนี้ครับที่ผมบอกผมชอบ เอ๊ะ ช่วงนี้เป็นไข้หรือพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ แล้วก็จะเป็นเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก็ได้ เดี๋ยว เอ๊ะ มันสวยครับ ผมชอบตอนนี้ละ อันนี้ก็เล่นมาประมาณสองอาทิตย์แหละ คนอื่นเขาเล่นแล้วโหดไง ผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรียน เดี๋ยวสอบ ทำโปรเจกต์ด้วย แต่โปรเจกต์ผมผ่านไปแล้ว เดี๋ยวจะกลับมา stream ให้ทุกคนดู น่าจะมีเพลงด้วยแหละ เพราะว่าปิดเทอมเล็กไม่รู้จะทำอะไรครับ ทำเพลงนั่นแหละ ถ้ากลับโคราชไปก็อยู่กับเพื่อนสนุก อยากกลับโคราชมากกว่า นี่เราอยู่บนกังหันลมนะครับ ขอดูความสวยงามของเกมมันดิ เออ มันดีอ่ะ เออ แนะนำเลยทุกคนไปโหลดมาเล่นกัน เนี่ย ขึ้นมาข้างบนเจอกล่องอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ตก โอ้ ตกตายเลย นี่เราเราก็มาเพิ่มพลังด้วยการกินนะครับ ถ้าเป็นลูกชมพู่อ่ะเออ มันจะเพิ่มพลังให้ ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน ดูดิความสวยงาม ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Facebook กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ใครอยากให้ทำอะไรก็มิ้นมานะ
อันนี้ก็คือเฟซจริงผมนะครับทุกคนนี่กดเข้าไปติดตามให้หน่อยนะครับ แอดเฟซไปเลยก็ได้ นี่คือเฟซจริงนะครับ เฟซจริง นี่นะครับเฟซจริง นี่คือเฟซจริงผม ส่วนนี้คือ IG นะครับ เข้าไปกดติดตามได้นะครับทุกคน Mr Mon ไปแล้วครับ